มาแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวของกินกันอีกแล้วนะคะยังไม่เฉลยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าของกินวันนี้คืออะไรบอกเลยว่ามันน่าจะดูดีเพราะแอบเปิดดูมาแล้ว อันนี้คือแบบได้มาแล้วอัดเลยนะ แบบว่าตื่นเต้นสุดอะไรสุด มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร ก่อนไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไร ไป กล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะทุกคน จะเปิดให้ดูแทนแทน นี่ก็คือของหวานที่เราสั่งมาทั้งหมดนะทุกคน มีอะไรบ้าง อันนี้นะจะเป็นคัสตาร์ดวานิลา อันนี้จะเป็นคัสตาร์ดใบเตย อันนี้จะเป็นครีมอะไรประมาณนี้เป็นเค้กทุเรียน เดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อที่ชัดเจนให้อีกรอบนึงนะ แล้วอันนี้ก็เป็นมะพร้าวครีมสด แล้วก็มีมะพร้าวเนื้อมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเค้กฝอยทองเนาะ มีอันเล็กแล้วก็มีอันใหญ่นะ แต่เราเอาอันเล็กมาชิมก่อน เพราะว่าร้านนี้ยังไม่เคยซื้อนะคะ เนี่ยครั้งแรก เราจะชิมทุเรียนกัน ไปชิมกันเลย มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิม นี้เป็นทุเรียนครีมสด อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อที่ถูกให้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าตามันนะ จะมาเป็นอย่างนี้นะ บอกเลยว่ากลิ่นอะดมก็รู้เลยว่าเป็นทุเรียนนะทุกคน จะตักให้ดูกัน อันนี้จะเป็นเนื้อเขานะคะทุกคน จะไม่คว่ำเนาะ เนี่ยตักให้ดูใกล้ๆ ความทุเรียนคือตลบอบอวน เราพยายามจะให้เห็นเนื้อใกล้ๆนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะ เห็นไหม มันจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อเค้กธรรมดาเลยนะ มันคือทุเรียนชีสสดนะทุกคน เนื้อมันจะเหมือนเนื้อเค้กธรรมดาเลย มันจะมีความเป็นเนื้อเค้ก แล้วก็มีเนื้อครีมชีสทุเรียนข้างบน บอกว่าละมุนมากนะคะ อร่อย แล้วมันก็เป็นความนิ่มมาก คือเนื้อเค้กนิ่มมาก และไอ้ครีมชีสข้างบนเห็นปะ เห็นไหม เห็นไหม เห็น layer มันไหม คือครีมชีสก็คือเยอะ มันมีความหวานพอดีที่ไม่หวานไป แล้วก็มีความละมุนของ texture นุ่มมากทั้งเนื้อเค้กและครีมนะคะ หมดคำบรรยาย ขอนิยามว่าอร่อย อย่างนี้เลย มาทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลอง เค้กมะพร้าวครีมสดนะทุกคน ให้ดูหน้าก่อน มันมีความสวยงามนะ จินตนาการว่ามันคือเหมือนแบบดอกกุหลาบอะไรอย่างงี้ น่าจะตั้งใจแหละ ไม่ใช่จินตนาการ โห เห็นแบบ เห็นความมะพร้าวอยู่แบบขอบๆนี้นะ เห็นไหม เห็นปะ ขอบๆขาวๆนั่นคือมะพร้าวนะทุกคน จะมาชิมมันนะ เอาให้ดู texture เขานะ เห็นว่าเขาจะมีชั้นเนื้อเค้กใช่ไหม แล้วก็มีชั้นครีมข้างบนแบบนี้นะ เห็นสีขาวมาคือแบบมีความมะพร้าวจ๋ามาก หอม มีกลิ่นใบเตยด้วยนะ มีความมะพร้าวแน่นเนืองมาก เห็นเนื้อมะพร้าวไหม เนี่ยก้อนขาวๆเนี่ยคือเนื้อมะพร้าวนะทุกคน นี่นี่นี่ใช่ นี่คือเนื้อมะพร้าว อร่อยอีกแล้ว คนอาจจะคิดว่ากินอะไรไม่อร่อยบ้างอะ แต่มันเป็นถ้าคนชอบมะพร้าวมันก็จะชอบไง มันก็จะอร่อยไง แต่ว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยจะหวานกว่าอันมะไม่ใช่มะพร้าว อันทุเรียนนะ เหมือนมันมีความแบบ เข้มข้นของครีมเหมือนมันมาจากน้ำครีมจากน้ำมะพร้าวอะไรสักอย่าง เนี่ยทุกคนมันจะมีความขาวๆตรงเนี้ย เนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นครีมจากน้ำมะพร้าวหรือสักอย่างที่มันจะให้มันมีความหวานเข้าเนื้อกว่าทุเรียนนะ ทุเรียนมันจะเป็นอารมณ์ละมุนละมุน อันนี้จะเป็นแบบความหวานแบบหวานมะพร้าวเลยทุกคน ดูแล้วเขาใส่แบบมะพร้าวอัดแน่นมากนะ เนื้อก็มาแล้วดูอีกรอบนึง เห็นเนื้อไหม กล้องจะโฟกัสไหมล่ะ เห็นไหม เนื้อก็มา เขียวๆก็เป็นเค้ก กลิ่นก็หอม เหมือนเดิมเนื้อเค้กเนี่ยนิ่มมาก ใครชอบเค้กนิ่มๆนะ ต้องชอบแน่นอน กินเค้ก อันนี้เป็นเค้กหม้อแกงเผือกนะทุกคน นี่ มาเดี๋ยวเราจะมาชิมเค้กหม้อแกงเผือกกันเลยนะทุกคน โชะเข้าไป นี่อันนี้ก็จะเป็นชั้นหม้อแกง ซูมสิจ๊ะ นี่ มีความเผือก <laughs> เหมือนด่าใคร มีความเผือก จุดเด่นเค้กร้านนี้นะคือเนื้อนิ่มแบบนิ่มมาก นี่ก็อยากแช่เย็นมาแล้วนะ แล้วแบบไม่ได้ฮีทอะไรเลยนะ มันแบบจะละลายในปากมากๆเลยอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริง ไม่ได้เวอร์เลยอย่าหาว่าอีฉันเวอร์นะคะ ไปซื้อมาชิมทุกคน มันนิ่มจริงๆ อันนี้เหมือนจะนิ่มพอแหละ ไม่ได้ว่านิ่มกว่า แต่มันรู้สึกแบบมันมีความแบบจะละลายหายไป ถามว่าหวานไหม ไม่หวานมาก แต่มันก็จะมีความแบบรู้เลยว่ามันหวานน้ำตาลนะทุกคน มันจะไม่เหมือนเค้กมะพร้าวที่มันจะหวานจากน้ำมะพร้าว จากเนื้อมะพร้าวอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันก็จะมีความแบบ หวานหวานแบบหวานเป็นแรนของมัน แต่มันจะไม่หวานมากนะ มันก็มีความเป็นเผือก คือถ้าคนไม่ชอบหวานก็คือจะชอบนะ แต่ถ้าคนชอบหวานอาจจะไม่ชอบ เพราะมันไม่ค่อยหวานจริงอะ หรือหวานน้อยมากน้อยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ แต่สำหรับพอมันไม่ค่อยหวาน แล้วถามว่าชอบไหมชอบนะ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนชอบกินหวานมากนะ เป็นคนชอบกินของหวานที่ไม่หวานมาก <laughs> ย้อนแย้งจัง มันจะไม่รู้สึกผิดมากไง อยากกินของหวานอะไรเงี้ย แล้วข้างบนที่แปะมาข้างบนนี่เหมือนทองหยอดปะ ถ้าไม่เข้าใจผิดนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด เรารู้สึกว่าถ้าหม้อแกงของแท้เลยอ่ะ อาจจะ ถ้าใครคาดหวังว่ามันจะเนื้อหม้อแกงหม้อแกงอะไรเงี้ย มันน่าจะไม่ใช่นะ แต่ว่าหม้อแกงของจริงน่าจะหวานและมันกว่านี้นะ แต่อันนี้ด้วยความที่มันโดนดัดแปลงมาเป็นเค้กนะทุกคน มันก็มีความเข้ากันในแบบของเขานะครับผม อันนี้ก็นานาจิตตังเลยทุกคน ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปซื้อชิมกันนะจ๊ะ ให้ดูอีกรอบ อร่อย นี่นะทุกคน นี่ก็จะเป็นเค้กฝอยทองอันเล็กนะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยเป็นมะพร้าวกับครีมมะพร้าวนะ ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเอามากินกับน้องฝอยทอง ถ้าไม่ใช่ยังไงก็บอกด้วย อันนี้จะเป็นคัสตาร์ดใบเตยนะทุกคน ที่เขาจะเขียวๆนะ มาเรามาชิมกัน นี่นะทุกคน <laughs> ทำไมสภาพเป็นแบบนี้ เห็นช่องคัสตาร์ดไหม คือเดี๋ยวเราแช่เย็นไว้ทุกคน เขาก็จะแบบอยู่ตัวอย่างนี้เลย แต่จริงๆปกติมันจะนิ่มกว่านี้
Heb je klachten zoals hoesten, verkoudheid of
แนะนำว่าให้ทิ้งออกมาจากตู้เย็นแป๊บหนึ่ง อย่าเอาออกมาแล้วกินเลย มันจะไม่ค่อยนิ่ม จริงๆแล้วเค้กมันนิ่มมาก
Dus blijf thuis.
เราว่าเค้กคัสตาร์ดใบเตยอร่อยดี เขาจะหวานน้อยกว่าวานิลานิดนึงนะในความรู้สึก ลูกคิดไปเองหรือเปล่านะ อันนี้คือในความรู้สึกนะทุกคน ใครกินอันไหนแล้วรู้สึกแบบแตกต่างกันแบบเฮ้ยฉันว่าอันนี้ไม่อร่อยทำไมแกว่าอร่อยวะอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาบอกได้ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าเค้กร้านนี้อร่อยแทบทุกอย่างเลย แค่แบบอันบางอันจะหวานน้อยกว่าอะไรแบบนี้ จะมาลองฝอยทองกัน เจนเจน อาหารหน้าให้กล้องหน่อยสิ นี่นะฮะ ตอนนี้ มะพร้าวนะจ๊ะ อู้ นี่นะทุกคน อันนี้ตักเข้าไปในเค้กฝอยทองเมื่อกี้เห็นไหม ขาวๆก็คือเราเอามะพร้าวโปะเข้าไปใช่ป่ะ ข้างในเป็นเนื้อครีมอะ
Hulp gewenst bij het slapen? Probeer dan Nytol Goede Nachtrust met drievoudige slaapvorm en
ครีมนิ่มเนื้อเค้กนิ่มมาก
Lekker slapen doe je met
เนี่ย เห็นไหมมันเป็นเนื้อเค้กเห็นไหมทุกคน เนี่ยข้างในจะเป็นเนื้อเค้กแบบนี้นะ และอันนี้ขาวๆก็คือเป็นมะพร้าวที่โปะไปเมื่อกี้นะ เหลืองๆก็คือฝอยทอง เพราะอันนี้คือฝอยทองแต่มันไซส์เล็ก อร่อย
Wapen je tegen muggen met Jungle Formula Maximum met 50% DEET.
มันแบบ
Biedt wel 9
คือเนื้อเค้กมันเหมือน butter วานิลา
50% korting bij
แล้วมันมาเจอฝอยทอง ฝอยทองก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะ แต่พอมันจะมาเข้ากับไอตัวเนี่ยครีมมะพร้าวอันนี้แล้วก็เนื้อมะพร้าวมันก็จะหวานพอดี